ไม่มีอะไรติ เพราะผมบอสกิรติ ผมไม่มีอะไรติ เพราะผมบอสกิรติปลาเด็กกินชิวๆไม่ต้องใส่วาซาบิ บีนี้มาจากที่เดียวกับน้องนางเอาอีก เธอบอกมีแฟนแล้วเขาชื่อฮาตาริแล้วที่ทักมาบ่อยๆอ่ะ ยังไงซิ ลืมตาขึ้นมาเราก็อยากจะสร้างโลกรู้ตัวอีกที เฮ้ยนี่มันโลกหรือว่าโลภเวลาแบบนี้ทุกที่มีแต่โรคดูแลตัวเองให้ดีทั้งอุปโภคบริโภค ไม่ต้องเอาตัวผมเป็นไอดอลนี่ทำมาตั้งนานยังไม่เข้าใจทำไมมันไวรัลเหมือนธรรมชาติที่ทะเลต้องมีคอรัลเพราะนี่คือชีวิตจริงไม่ได้อยู่ในเกม Survival ที่ทำทุกวันนี้ผมไม่ได้อยากจะเป็น Life Coach แต่สนใจทุกอย่างมันรวมไปถึงการเขียนโค้ดเพราะสิ่งที่ทำอยู่มันคือการสร้างโจทย์แต่ขอได้ไหมอะ ขอให้เลิกกล่าวโทษ โทษ ผมไม่มีอะไรติโทษ ผมไม่มีอะไรติ ผมไม่มีอะไรติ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  ติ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 ไม่มีอะไรติติติ ติเพราะผมบอสกิรติติ ผมไม่มีอะไรติ เพราะผมบอสกิรติ ความจริงคือผมไม่ได้แคร์อะไร คุณก็เหมือนกันแล้วคุณจะแคร์ไปทำไม เหมือนกับคำหนึ่งที่เคยได้บอกไว้ไปทำอะไรที่คุณชอบ และถ้าไม่ชอบจะทำทำไม ไม่มีอะไรติ เพราะผมบอสกิรติ ผมไม่มีอะไรติ เพราะผม